มากันแล้วระเบิดเถิดเทิงรุ่นสามนะครับผมมีข่าวดีมาบอก
ครับ เดี๋ยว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 
อะไรครับ
เขาบอกว่ารอยยิ้มและความสุขกำลังจะกลับมาให้คนไทยทั้งประเทศอีกแล้วครับ
อะไร
ง่ายๆเลยนะคะ ฟังนะคะ บริษัทเวิร์คพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนร่วมกับกรุงเทพมหานคร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ มอบของขวัญให้คนไทยด้วยการจัดงาน
International Street Show in Bangkok ครั้งที่สอง
หรือว่างาน
หรือว่าเทศกาลศิลปะการแสดงริมถนนจากนานาชาตินะครับภายในงานก็จะมี
จักกิ้ง
อะไร
ละครใบ้อ้าวแล้วก็นี่เลยครับมายากล
ปั๊บ
จักรยานล้อ
ทรงตัวบนจักรยานล้อเดียว
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบ
เชิญเที่ยวงานฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสาม ธันวาคมปีนี้นะครับบ่ายสามถึงสามทุ่มที่ไหน
สวนลุมพินี
เอาละครับและงานนี้นะครับขอให้ทุกคนฟังนะครับ งานนี้คือ ฟรี
เขาบอกแล้ว
ส่งให้ไงส่งให้ได้พูดบ้างครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งทีมระเบิดนะครับ มีแผ่นป้ายหมด แปด แผ่นป้ายด้วยกันครับ หลังแผ่นป้ายมีสีส้มและสีน้ำเงินอย่างละ
สี่แผ่น
ป้าย สีเดียวกัน
อยู่ทีมเดียวกัน
เก่งมากนะครับ อ้าว เอาละครับ คุณโหน่งคนแรกครับป้ายไหนดี
เกิดมาได้ก็เห็นแล้วตั้งอยู่ข้างคุณพ่อ
ทุกหยดซ่า
โซดาสิง
เอาละครับของคุณโหน่งนะครับ สีอะไร
สีอะไร สีส้มสีส้มสีสีส้ม
คุณโหน่งอยู่สีส้มนะครับ ต่อไปน้องอเล็กและดาวพี่แท่งพี่แท่งพี่แท่งก่อน
อ๋อสลับกันปลาใช่ไหม
อ่าสลับกันปลา
ไปเหนือล่องใต้ขึ้นรถลงเรือ
ต้อง
เวลาปวดหัวต้องเลือกพาราแคบ เมาเมารถ
สี
น้ำเงิน
หนึ่งสอง
น้ำเงินน้ำเงิน
เอ้
ไม่อยากอยู่ทีมเดียวมันเลย
น้องอเล็กแลนเดล
อะไรลูก
ทูลิปทูลิป
อ้าวสีอะไรดีหนึ่งสองสาม
เอ้น้ำเงิน
ต่อไป
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
ไอ้ใหญ่อาทอฟฟี่
คาเมล่าครับสี
ส้ม
สีส้มสีส้ม
ต่อไปน้องสายป่าน
เบอร์กมอน Detoxify ค่ะ
เบอร์กมอน
ลองลองจับมาลองจับยังไง ลูกสาวดิ
เอาลูกสาว
ลูกสะใภ้
ไม่คิดอะไร
ก็ลูกสะใภ้ไง
เอาน้องสายป่านนะครับ
สีส้ม
หนึ่งสองสาม
สีส้ม
ต่อไปนะครับน้องมิว
ออเดิร์ฟค่ะ ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟหนึ่งสองสามเอาละพี่ส้มเอาอะไรครับพี่ส้มเช้ง
จะเป็นเรื่องคู่หรือเปล่าไม่รู้เอาดีกว่าให้คู่
สีอะไรดี
ไม่รู้
หนึ่งสองสามโอ้ ยาหม่องตราถ้วยทองของน้องต้นนะครับนะครับเป็นสีน้ำเงิน
ของเราเนี่ยสีส้ม
สีน้ำเงินนะครับก็มีน้องอเล็กนะครับคุณพัฟฟี่น้องมิวน้องต้อนนะครับ
ครับ
สีส้มก็มีคุณนงครับคุณเท่งน้องสายป่าแล้วก็คุณส้ม
ค่ะ
ช่วงหน้าลุ้นกันครับว่าเกมอะไรและสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับคู่เดียวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแข่งระเบิดครับสนับสนุนโดยมินิเมทสเปลชครับ กติกาในรอบนี้นะครับ ทีมที่ชนะไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีน้ำเงินจะมีสิทธิ์เปิดแผ่นป้ายเพื่อสะสมฝามินิเมทสเปลชสูงสุดถึงหนึ่งร้อยฝาและในระยะเวลาสามเดือนหากผู้แข่งขันคนใดสะสมฝามินิเมทสเปลชได้น้อยที่สุดจะโดนทำโทษในโดมระเบิดนะจ๊ะ เกมนี้มีชื่อเกมว่า รักษาหัวใจคุณไว้ให้ดี
ชื่อเกม
หวานแหววเลย
กติกาเกมนี้ง่ายมากครับทั้งสองสี กติกาในเกมนี้แบ่งออกเป็นสองสีคือสีส้มและสีน้ำเงินจากนั้นส่งตัวแทนมาสีละหนึ่งคนสีไหนสามารถทำหัวใจของฝ่ายตรงข้ามหลุดรับไปเลยหนึ่งคะแนนและถ้าสามารถทำหัวใจของฝ่ายตรงข้ามหลุดครบสามดวงก่อนสีนั้นชนะไปเลย คู่แรกสีส้มส่งคุณโหน่งครับคุณโหน่งนะครับสีน้ำเงินคุณเล็กนะครับ
ครับผม
อยู่ในพื้นที่สีเขียวนะครับมาออกพื้นที่สีเขียวนะครับ
มือมือซ้ายห้ามใช้
ห้ามบังห้ามบังมาดูนะครับว่าคู่แรกนะครับใครจะนำแต้มให้กับสีของตัวเองนะครับ
คู่ที่หนึ่งคุณโหน่งปะทะน้องอเล็ก คู่แรกเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทั้งคู่วิ่งเข้าหากันแล้วนะครับ คุณโหน่งฟ้องครับว่าใช้มือ หลุดไปแล้วครับแหมคุณโหน่งแพ้ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
สรุปคู่แรกสีน้ำเงินได้หนึ่งแต้มครับ คู่ที่สองนะครับ
คู่ที่สองคุณเท่งพบกับคุณทอฟฟี่
พร้อมนะครับดูว่าสีส้มจะสามารถตีตื้นได้ป่าพร้อม
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับทั้งคู่วิ่งเข้าใส่กันเลยนะครับ อ้าวกระบองหลุดครับคุณทอฟฟี่โอ้โหคุณเท่งก็เลยเป็นฝ่ายชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ
ตอนนี้สรุปนะครับสีส้มและสีน้ำเงินคนละหนึ่งคะแนนครับ
ไปมา
คู่ที่สามใครครับ
คู่ที่สามคุณส้มปะทะน้องมิว
ทำไมกระบองอ่อน
คู่นี้เป็นการต่อสู้ของฝ่ายหญิงนะครับแหมดูสิครับตีกันเบาเหลือเกินครับ
มาครับแล้วครับ
น้องมิวพยายามตีใส่คุณส้มใหญ่เลยนะครับคุณส้มไม่ยอมแพ้ครับ เอาคืนบ้างนะครับคุณส้ม
เดียวโอ้โห
เอาละครับหลุดไปแล้วครับคุณส้มเป็นฝ่ายชนะครับ
สรุปนะครับตอนนี้สีส้มสองคะแนน คู่นี้สำคัญมากนะครับสีส้มถ้าชนะนี่ชนะเลย
ป่านโลโล
คู่ที่สี่น้องสายป่านเจอกับน้องต้น
เตรียมตัวนะครับ
ค่ะ
เริ่มกันแล้วครับโอ้คู่นี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับตีเข้าใส่กันใหญ่เลยนะครับ
ต้นสูงกว่าครับ
ถึงแม้ว่าน้องสายป่านจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ยอมแพ้เลยนะครับเนี่ย
เร็ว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 
อ้าวกระบองหลุดแล้วครับน้องต้นแย่แล้วครับทำยังไงดีน้องสายป่านลุกไล่ใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็ยังตีไม่หลุดครับอ้าวน้องต้นหยิบกระบองขึ้นมาได้ครับการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
มือครับมือมือ เร็วครับเร็วครับเร็ว
โอ้โหถึงกับบ่นออกมาเลยนะครับน้องสายป่านเอาน้องต้นก็เลยยอมครับแต่ตียังไงก็ไม่หลุดครับ น้องต้นกลับมาสู้ใหม่ครับเอาแต่ยอมแพ้อีกครั้งแล้วน้องสายป่านก็ตีหลุดจนได้ครับแม่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆเลยนะครับน้องต้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นสีส้มนะครับชนะไปสามต่อหนึ่งคะแนนครับ มาดูนะครับว่าวันนี้นะครับสีส้มนะครับจะเปิดป้ายได้คนละเท่าไหร่นะครับแผ่นป้ายแรกนะครับสีส้มใครจะเลือกก่อนครับ
ลงก่อนนะ
อ้าวคุณโหน่งครับป้ายไหนดี ป้ายไหนดีครับ
บอสวิก บอสวิก
เสียงบอสวิกนะครับมาดูว่าจะได้มีเมสแปนกี่ฝาหนึ่ง
หนึ่งฝาหนึ่งฝา
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เท่งครับพี่เท่งป้ายไหนดี
ดอกบัวคู่ ดอกบัวคู่
อ้าว
ดอกคู่คนไทยมาตลอด
นะครับของพี่เท่งกี่ฝาครับ
พี่เท่งเอาไปร้อยเลย
เอ้า
ร้อยฝาร้อยฝาร้อยร้อย
ต่อไปพี่ส้มเช้งครับป้ายไหนดี
ได้ยินคำนี้เลยคุณพ่อพูดบ่อยคุณพ่อบอกว่าโอเค
โอเคทินบิสกิตนะครับ
คุณพ่อทำโอเคก็ไม่ใช้นิ้วชี้นะ
ทำไมฮะ
นิ้วนี้เพราะนิ้วชี้ไม่มี
รู้เรื่องครอบครัวเขาดี
ห้าสิบฝา ห้าสิบฝา
หนึ่งสองสาม โอ้นี้
เฮ้ยวันนี้ได้น้อยๆเลย
ไปน้องสายสารป้ายไหนดี
ยูโรคัสตาร์ดเค้กค่ะ
ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับของน้องสายป่าน
เปิดพ่อดีกว่าเปิดพ่อ
อ่าพร้อม
กี่ฝาดิลูกกี่ฝา
เท่าไหร่ก็ได้
พร้อม
หนึ่งสองสาม
เริ่ม สรุปนะครับวันนี้สีส้มวันนี้สะสมไปได้คนละหนึ่งฝาครับ ก็ดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ใช่
นะครับผมสีน้ำเงินก็ให้กำลังใจสู้ต่อไป แต่ก่อนที่เราจะไปชมภาพน่ารักน่ารักกันวันนี้มีข่าวดีมาฝากอีกแล้วนะครับ
โอ้โหสองข่าวเลยนะคะ
สองข่าวครับ เชิญชวนท่านเที่ยวงานราชพฤกษ์ร่วมใจพักรักพ่อหลวงนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคมปีนี้นะครับณสวนเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งปีนี้บอกว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับ
โอ้ยทุกปีก็ใหญ่แล้วนะคะ
ใช่นะครับโดยเฉพาะในวันเปิดงานครับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ
ปล่อยโคมลอยฟ้าทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก
ถูกต้องครับ
และวันที่ ห้า ธันวาคม
เป็นไงครับ
จุดพลุเก้าชุดชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก
โอ้โห
งานนี้ผมบอกเลยพลาดไม่ได้นะ
ห้ามพลาดนะครับที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ่า
คุณเท่งอย่าลืมพาครอบครัวเที่ยวนะครับ
ไปเที่ยวกันได้
เพราะนี่รักครอบครัวยังไงก็ต้องพาไป
ไปไปเดี๋ยวเราไปชมภาพน่ารักน่ารักกันดีกว่าครับอ้าวไปชมกันเลยครับ เรามาดูภาพหลุดๆแบบ happy happy กันดีกว่า แล้วอย่าลืมเติมความสุขให้กันทุกวันนะครับ มากันที่ช่วงเกมบ้างนะครับ
ป่านจะได้เอาหัวใจต้นไปเลย
นี่น้องต้อนมีแซวน้องสายป่านด้วยครับ แต่คนที่เคยที่สุดน่าจะเป็นน้องอเล็กครับ แม่ลักษณะมีใจกันอยู่ครับ
แซวมันมีเล่นไหน
นี่คุณโหน่งแซวครับ
ไอ้นี่ก็ยิ้มให้สายป่านนะไอ้นี่ก็ยิ้มให้แม่สายป่านอย่างเดียวเลย
นั่นแซวคนอื่นโดนเข้าตัวเองเลยครับคุณโหน่งก็ในเมื่อจ่าเหมาสลากทั้งหมด มาดูคุณโหน่งอำดาบพันกันบ้างนะครับ
ก็ในเมื่อดาบ
ดาบ
จริงๆต้องพูดดาบพันนะครับไม่ใช่จ่าพัน
ไม่จำบทจำอะไรเลยอ่ะ พี่จะดังด้วยวาสนาแท้เลย
แม่คุณโหน่งมีแซวครับ
นี่มีเพื่อนแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวจะผมดังด้วยวาสนาพี่บอกมีเพื่อน
ลักษณะชอบหรือบทเหมือนกันใช่ไหมครับ